พี่คะจากนี้
จะมีการเปิดตัวทีมงานเมื่อไหร่คะมีการวางแผน
พี่คะ
พรุ่งนี้เช้าครับพรุ่งนี้เช้าจะเข้าไปที่พรรค แล้วก็ สกห้าสิบเขตเตรียมพร้อมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะถือเป็นวันเปิดลงพื้นที่
แล้วทีมงานในส่วนของรองผู้ว่าล่ะคะ
ตอนนี้ ต้องบอกว่าเรากำลังดูดูอยู่นะครับที่จริงแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังมีเวลานะครับ
ทีมงานจะมีคนจากภายนอกและ
หรือว่าเป็นคนของพรรค
มีมาเยอะไหมคะผู้เชี่ยวชาญนอก
อ๋อแน่นอนนะครับให้มั่นใจในทีมงานเลยครับว่าทีมงานนั้นจะมาจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ตรงในการเปลี่ยนกรุงเทพเลยครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่กับประชาธิปัตย์เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าหลายพรรครุมจีบเหมือนกัน
ก็คือแปลว่า อยากจะลงอิสระ
ครับที่ผมตัดสินใจมาอยู่พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ผมเห็นกระแสพลังในการเปลี่ยนแปลงในพรรคประชาธิปัตย์ นะครับข้อที่สองพรรคประชาธิปัตย์เปิดโอกาสให้คนใหม่เลือดใหม่ นะครับได้มีโอกาสเข้ามาเสนอตัวมาทำงาน และข้อที่สามนะครับ ผู้ว่ากทมเนี่ยไม่สามารถทำงานคนเดียวตามลำพังได้เลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องทำงานเป็นทีมครับ
ตรงนี้การเปิดตัวนี่คือจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆที่จะมาแก้ปัญหากทมทั้งน้ำท่วมสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แปลว่าอย่างนี้ก็คือคนในพรรคก็แทบจะไม่มีเลยเพราะว่าถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะมานักวิชาการ
อย่าไปพูดดักทางอย่างนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าใครมีความรู้มีความสามารถว่าตรงนั้นแต่พรรคไม่ได้ เสนอใครมาเลยให้เป็นโอกาสของผมคนเดียวเท่านั้นในการที่จะเลือกทีมงานรองผู้ว่าครับ
แล้วรูปแบบการลงพื้นที่หาเสียงจากนี้ไปรูปแบบในการลงพื้นที่หาเสียงจากนี้ไปจะเป็นลักษณะยังไงทำงานร่วมกับพรรคหรือว่าในทีมของดรเอมีทีมของตัวเองเลย
ลุยครับลุยนะครับโชคดีนะครับที่พรรคมีคนในพื้นที่มาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็สกห้าสิบเขตเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปประกาศปล่อยสก กรุงเทพมีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร พูดง่ายๆก็หนึ่งล้านหกแสนตารางเมตรจะเดินให้ได้หนึ่งล้านหกแสนเก้านะครับกับตัวแทนทุกเขตครับ
และนโยบายจะมีออกมาเป็นชุดนโยบายอีกไหมคะหรือว่าแค่นี้
ใช่ครับอันนี้แค่ไตเติ้ลยังมีอีกชุดนโยบายอะไรอีกเยอะครับอยากให้ติดตามต่อไปครับ
ที่จะเป็นจุดแข็งของดรเอนี่คือด้านโครงสร้างด้านในเรื่องของผังเมืองใช่ไหมคะ
วันนี้นะครับชัดเจนนะครับสัญญาณที่เอ้สุชัชวีร์ และพรรคประชาธิปัตย์ส่งไปก็คือหนึ่งคือ ต้องเปลี่ยนกรุงเทพครับ สองก็คือเรามีความเชื่อมั่นว่าเราทำได้ครับนี่คือแมสเสจที่ส่งไปชัดๆวันนี้ครับ
จากการที่ลงพื้นที่ก่อนที่จะเปิดตัววันนี้เห็นดรไปลงพบปะประชาชนกระแสตอบรับเป็นยังไงเขาเห็นในโซเชียลก็เหมือนว่าคนแบบ
โอ้ดีมากครับ
อยาก
วันนี้เป็นวันวันแรกเลยนะครับเพราะว่าผมลาออกจากทุกตำแหน่งเนี่ย มีผลวันนี้วันแรกเพราะงั้นนี้เป็นวันแรกเส้นทางอีกยาวไกลครับอยากจะขอเชิญชวนเดินเส้นทางนี้ด้วยกันครับ
แปลว่ามีความมั่นใจกับประชาธิปัตย์แล้วก็มั่นใจกับในเรื่องของศักยภาพของตัวเองใช่ไหมคะ
ผมมีความมั่นใจ คนกรุงเทพจริงๆ ผมว่าคนกรุงเทพถ้ามีโอกาสได้รู้จักผมนะครับ รู้จักผลงานวิธีการทำงาน ในฐานะนักเปลี่ยนแปลง แล้วก็เตรียมพร้อมมาสามสิบปีเนี่ย ผมมั่นใจว่าคนกรุงเทพ ใช้โอกาสผมครับ
กับคู่แข่งสนามกทมด้วยกันเองอะค่ะที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้
แปลว่า
อะไรที่จะเป็นจุดที่จะไปสู้กับเขาอะคะ
อย่างที่ผมเรียนนะครับ ผมเตรียมตัวมาสามสิบปีอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เตรียมตัวมาตั้งแต่อายุยี่สิบ ได้มีโอกาสทำงานมีประสบการณ์ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านวิศวกรรม เรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วม นะครับเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องคุณภาพชีวิตของสังคมเมือง สามสิบปีเนี่ยได้ทำมาแล้วเต็มที่จริงๆเพราะงั้นแล้วตรงนี้นะครับคืออยากให้คนกรุงเทพได้โอกาสผมครับ
แต่เหมือนกับว่าในตัวของคู่แข่งของของพี่เอเนี่ยก็คือก็คู่แข่ง
ครับ แล้วก็ว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องอีกที่หนึ่งเดี๋ยวข้างหน้านะครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่เป็น บรรยากาศ ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดหลังจากการเปิดตัวลงสมัครผู้ว่า ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมของพรรคประชาธิปัตย์นะครับบรรยากาศสดจากบริเวณชั้นห้าของอาคารสามย่านมิตรทาวน์คุณผู้ชมนี่จะเห็นว่า ค่อนข้างคึกคักเลยนะครับทั้งสมาชิกพรรคนะครับผู้สมัครผู้สนับสนุนต่างก็เข้าร่วมงานเปิดตัวของพรรคในวันนี้โดยบรรยากาศนี่ฮะมีเสื้อมี แคมเปญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ เปลี่ยนกรุงเทพนะครับแฮชแท็กเราทำได้แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศที่ ผู้บริหารของพรรคนะครับนี่เป็นหัวหน้าพรรคนะครับจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ปัจจุบันก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับก็ เป็นบรรยากาศความคึกคักของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้พรรคประชาธิปัตย์เองก็ค่อนข้างที่จะ เงียบนะครับหลังจากไม่มีการ จัดงานในลักษณะนี้ ผมเองก็ ไปทำข่าวกับหลายๆพรรคนะครับอย่างเช่นพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลนะครับครั้งนี้ก็เป็นการจัดงานใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งจริงๆใน มีการนำเสนอชื่อของเอ้สุชัชวีร์ในช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่ว่าเข้าใจว่าก็มีการเตรียมการกันล่วงหน้านะครับไม่จะเป็นเนี่ยฮะเสื้อของผู้สนับสนุนที่ สกรีนนะครับข้อความเอ้สุชัชวีร์ แฮชแท็กเปลี่ยนกรุงเทพการเตรียมนโยบายต่างๆวันนี้คุณเอ้สุชัชวีร์ให้สัมภาษณ์สั้นๆเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเป็นเพียงแค่ teaser ของการเปิดนโยบายหลังจากนี้ก็จะมีการเปิดชุดนโยบายและเปิดตัวผู้สมัครสกนะครับ นี่เป็นด้านในของหอประชุมที่มีการ เปิดตัวใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาในการนำเสนอตัวตนของเอ้สุชัชวีร์ ผ่านพรรคประชาธิปัตย์ และลงสมัคร ในนามของพรรคประชาธิปัตย์ นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณชั้นห้าของสามย่านมิตรทาวน์ที่วันนี้มีการจัดงานนะครับป้ายข้อความต่างๆแคมเปญเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ ไฮไลท์ของ แคมเปญวันนี้ก็จะมีเรื่องของ การแก้ปัญหาน้ำท่วมการแก้ปัญหาการศึกษาการแก้ปัญหาจราจรและที่สำคัญคือการเสนอตัวเพื่อเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพันสามสิบหก นะครับซึ่งคุณเอสุชัชวีก็มั่นใจว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นนโยบายที่ ยืนยันว่าจะทำได้หากได้รับโอกาสจากคนกรุงเทพนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะครับผมเข้าไปในหอประชุมเมื่อสักครู่นี้แทบจะไม่มีที่นั่งนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ ภายนอกกัน ในช่วงนี้ นี่ฮะก็มี มวลชนที่เป็นผู้สนับสนุนเข้ามานะครับ เราให้ดูบรรยากาศ ครับคุณผู้ชมครับก็ขออนุญาตสรุปเบื้องต้นเท่านี้นะครับว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับผู้สมัครผู้ว่ากทมนั่นคือคุณเอ้สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์นะครับเป็นอดีตอธิการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจลซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าได้ลาออกจากตำแหน่งมีผลวันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคและเลือกนำเสนอชื่อของ สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง ในการส่งเข้าสมัครเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครและมีการเปิดตัวในช่วงบ่ายวันนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาคุณเอสุชัชวีก็ปรากฏตัวบนเวทีพร้อมแคมเปญเปลี่ยนกรุงเทพนะครับแล้วก็แฮชแท็กเราทำได้และเมื่อสักครู่ก็ให้สัมภาษณ์สื่อไปสั้นๆก่อนที่จะบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวสกและจะมีการเปิดตัวชุดนโยบายต่อไปนะครับขออนุญาตรายงานเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่างานก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้คุณเอก็เดินทางเข้าใจว่าเดินทางกำลังจะเดินทางออกจากพื้นที่แห่งนี้นะครับนี่เป็นบรรยากาศสดจากบริเวณชั้นห้าของสามย่านมิตรทาวน์ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็บรรยากาศการเลือกตั้งกรุงเทพก็เรียกว่าค่อนข้างสัญญาณค่อนข้างชัดนะครับจากทั้งนายกรัฐมนตรีที่ก่อนหน้านี้ก็มีการให้ข่าวว่าจะมีการเลือกตั้งไม่เกินกลางปีหน้านะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสัญญาณการเลือกตั้งค่อนข้างชัดแล้วก็เป็นที่แน่ชัดว่ายังไงก็เลือกหลังปีใหม่นี่นะฮะจะมีการรับสมัครกันสักหลังปีใหม่นะครับแล้วก็คงเลือกตั้งกันไม่เกินกลางปีเป็นคำประกาศของนายกรัฐมนตรี ก็ The Standard จะเกาะติดการ เลือกตั้งผู้ว่ากทมที่เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับเราก็ได้มีการ ทำอินโฟกราฟิกโผนะครับคุณผู้ชมก็ลองไปกด ลองดูนะครับลองกดไลค์กดแชร์แล้วก็หลายๆคนก็เริ่มประกาศตัวชัดเจนขึ้นนะครับความเคลื่อนไหวถ้ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเกาะติดไว้ที่ The Standard นะครับส่วนการเคลื่อนไหวอื่นๆก็ติดตามได้ผ่านทุกช่องทางครับช่วงนี้ผมขออนุญาตลา กันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ